<laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับช่อง พี่บีมนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ พี่บีมก็จะมาแนะนำสาระดีๆ สาระประโยชน์นะครับที่ทำยังไง YouTube ให้ได้เงินนะครับ 100 เหรียญหรือ 100 ดอลลาร์ขึ้นไป วิธีการหาเงินต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ช่องทางแรกนะ เราจะใช้คอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ อันดับแรกเนาะ มันต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย อันดับแรกเนาะ การใช้คอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกเนี่ย คุณผู้ชมต้องมารู้จักกับคอมพิวเตอร์กันเข้าใจกันก่อนนะครับ ก็คือเก้าอี้มันเลื่อนนะคุณผู้ชม โอเคไหมคุณผู้ชม ก็คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจกันก่อนเนาะ ก็คือ 100 ดอลลาร์ แต่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คน อยากได้เงินแล้วใช่ไหม 10 ดอลลาร์ แต่ถึงประมาณ 36 ดอลลาร์ แต่มันเหลืออีกประมาณ 64 ดอลลาร์นะครับ ใกล้จะครบ100แล้ว แต่อยากได้เงินทำไง แต่ไม่มีคนดู แต่ AI เขาตรวจสอบว่าเราเนี่ยมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน แต่ยังไม่มีคนเข้ามาดูทำไง วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันเลยนะ อันดับแรกนะครับ ก็คือ เราก็ต้องมาเกริ่นนำเลยนะครับ คลิปนี้ 1 ก็คือการเอาคลิปไปแชร์ลง Facebook 2 ก็คือการเอาคลิปทำลงเรียว Facebook 3 ก็คือการทำคลิปวิดีโอสั้นลงใน YouTube นะครับ <laughs> นั่นเองนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลย วันนี้ผมสดชื่นนะ ผมไม่เครียดนะครับโอเคไหมเมื่อก่อนผมเครียดมากเลยนะ ผมหน้าแก่จนอายุตอน 35นะโอเคไหมผมก็จะเป็นลุงเป็นน้านะโอเคปะมันมี 3 เทคนิคในการหาเงินนะครับ หาเงินยังไงให้ได้เข้ากระเป๋า มี 4 วิธีหาเงินนะครับโอเคไหมทำจากเว็บไซต์เลยนะครับ คุณผู้ชมต้องระวังเว็บให้ดีนะครับ ที่มันจะหลอกกินเงินเยอะๆนะครับ ก็คือทำจาก TikTok แล้วก็ทำจาก Facebook แล้วก็ทำจากเด็กดีด้วยนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า TikTok เนี่ยมันต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไปนะครับ โอเคไหม มันก็จะประมาณนี้เลย แต่ผมมีผู้ติดตามแค่ 200 คนเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สบายใจเลยอะแต่ว่า จะทำยังไงดี หาผู้ติดตามยังไง ก็คือ เราต้องแชร์คลิปไปให้คนนู้นคนนี้เขาก่อน ให้ผู้ติดตามครบ 1,000 คนก่อน ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ คุณผู้ชม โอเคไหม หรือก็คืออย่างนี้นะครับ เราจะเอาเรียว Facebook นะครับ ไปให้คนกดติดตามให้นะครับ ก็คือให้ครบ 5,000 คนก่อน ถึงจะสามารถรับรายได้ได้ กรอกบัญชีธนาคารนิดนึง มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่เว็บนะ ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยครับ หรือเขียนหนังสือเด็กดีนะครับ ก็คือเขียนนิยาย มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะ อันนี้คือไม่ให้แนะนำทำจากเว็บนะครับ เว็บอื่นไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องขำนะครับ โอเคปะ มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเค YouTube ต้องลงมือสู้ๆ นะครับท่านผู้ชม โอเคไหมคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค บ๊ายบาย ท่านผู้ชม สวัสดีครับ